ดูหน้าสิคะเนี่ยเออตาของขวางมันร้อนมากเลยตาขวางอีกแล้วเนี่ยแม่จะจับอาบน้ำเมื่อกี้นั่งขาสั่น สั่น สั่นรอค่ะเดี๋ยวดูนะคะ นั่งรอตาขวางอะลูกเอ้ยอาบน้ำค่ะลูกมันเย็นๆเผื่อมันจะได้ไม่เป็นไร นั่งรอ กลัวนะเนี่ย สั่นอาบน้ำลูก ตาของขวางเนี่ยแม่อมกระเสียวอยู่นะเนี่ยกว่าจะอาบเสร็จแม่เป็นนางเอกหนังอินเดียเลยค่ะ คือแล้วตาตอนแรกอะตาของขวางด้วยนะแล้วก็โอ้โหคลี่มาอย่างกองมหึมาเลยกว่าจะอาบน้ำเสร็จแม่ต้องตักคลี่ไปทิ้งก่อน คือ จริงๆแล้วอาบแล้วมันจะเย็นดีนะมันสบายดีนะขาสั่นตั้งแต่ก่อนอาบแม่ถอดปลอกคอตั้งแต่เช้านะเพราะว่า ถอดปลอกคอไว้เพื่อไม่ให้รู้ว่าเอ้ยถอดปลอกคอคืออาบน้ำคือถอดไปตั้งแต่เช้าทำให้ลืมๆแล้วเสร็จแล้วตอนก่อนจะอาบก็บอกไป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 ก็พาวิ่งไปข้างหน้าแต่ก็รู้รู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วแหละว่าตัวเองต้องโดนอาบน้ำแน่ๆก็เลยทีนี้แม่อ้อมมาไปหยิบโซ่มาของของโชคอะกะว่าเออจะทดลองล่ามดู ปรากฏว่าล่ามไม่ได้เพราะว่า มองด้วยสายตาแบบกลัวมากเลยอะกลัวโซ่อะแม่อ้อมก็เลยไม่ไม่ไม่ล่ามแล้วก็เอาไม่เป็นไรแม่วิ่งเอาก็ได้วะ แม่ก็วิ่งเป็นนางเอกหนังอินเดียไปครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่งชั่วโมงกว่าจะอาบน้ำเสร็จ ไปขัดคลี่อีกค่ะขัดที่หน้าบ้านที่คลี่ไว้เนี่ยค่ะ เป่าพัดลมอยู่ เดี๋ยววันจันทร์แม่ค่อยซื้อยามาหยอดให้ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พอดีอ่ะจันทร์ได้หยอดยาพอดี เหนื่อยค่ะ กับคุณชายเนี่ยแล้วข้าวนะอากาศร้อนจริงๆอ่ะกินข้าวแค่กลางคืนกินเยอะค่ะแต่กลางวันอ่ะกินแล้วเนี่ยสองวันแล้วนะที่แม่จะต้องทิ้งเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าที่เมื่อวานนี้ทิ้งนะคะแต่อันนี้แม่อ้อมจะยังไม่ทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวรอดูเขาก่อนว่าเขาวิ่งเหนื่อยแล้วเขาจะหิวหรือเปล่าก็เลยปล่อยก่อน แต่งตัวใหญ่เลยเช็ดเช็ดแล้วแต่คือเดี๋ยวเช็ดยังแห้งไม่สนิท ก็ปล่อยให้นอนตรงนี้ไปเพราะตรงนี้เมื่อเช้าแม่ก็กวาดแล้วโอ้ย <laughs> เหนื่อย <laughs> นอนดีกว่าแต่งตัวไม่ไหวแล้วเดี๋ยว นี่เบอร์เบอร์สองไม่เปิดเบอร์สองแล้วก็ดีแล้วไงดูทำตาก็ดีแล้วไงฮะ อาบน้ำให้จะได้ชื่นใจเนี่ยมาโถไอ้อ้วนนี่ เออ อืมอืม อืมอืม โอ้ย แม่ไปทำอย่างอื่นละฝนนอนเป่าพัดลมไปก็แล้วกันลูกแถวๆเนี้ยนะ โอ้ย พลิกมาได้เช็ดอีกข้างหนึ่ง หมี่ที่แม่กินไปห่อหนึ่งนะไม่เหลือเลยอ่ะ หมี่อ่ะหมี่อ่ะหมี่อ่ะหลบฝนแม่กินหมี่ไปห่อหนึ่งไม่เหลือเลยเนี่ยแม่วิ่งทีหนึ่งหมดเลย หมดทั้งห่อเลยเนี่ย ฮะ เนี่ยยังไม่วายเหม็นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่ยังได้กลิ่นเลย หืม หืม แต่วันนี้ไม่ขู่ เช็ดตัวให้ไม่ขู่จะตากพัดลมอยู่ นี่เนี่ยใต้นี้นะตอนอาบก็อาบไม่ได้นะ จะล้างหูล้างอะไรให้ก็ไม่ได้ วิ่งจนแบบ อืม เดี๋ยวถ้าแม่หกสิบแล้วแม่จะอาบให้หลบฝนไหวไหมเนี่ยฮะ ฮะ ฮะหกสิบแล้วยังวิ่งอย่างเงี้ยจะอาบไหวไหมแม่จะไหวไหมเนี่ยฮะไอ้อ้วน อือหือ